คุณกลัวแมงสาบเป็นต้นกลัวไหมครับแมงสาบ ไม่กลัวในห้องนี้มีใครกลัวแมงสาบกลัวอะไรเอางี้ดีกว่ากลัวอะไร ฮะ กลัวจิ้งจกสามัคคีธรรมกับมันได้ไหม บอกรักมันได้ไหม นั่งเย็บเสื้อผ้าให้มันใส่ได้ไหม ความกลัวแบบนั้นทำให้คุณมีความรู้สึกดีไม่ได้แต่ความกลัวที่มีต่อพระเจ้าจะทำให้คุณรักพระองค์ได้สุดใจสุดจิตสุดกำลังและสุดความคิด เอเมน อยากรักพระเจ้ามากขึ้นไหม จงยำเกรงพระองค์ <coughs> พี่น้องครับในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อ13ได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ว่าพวกท่านจงยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน บอกคนข้างๆนะครับจงยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน คำว่าจงคือคำสั่งนี้ไม่ใช่คำเสนอแนะ ดังนั้นผมขอใช้พระวจนะในวันนี้สั่งคุณเลยจงยำเกรงพระเจ้า ทุกคนในห้องเนี่ยจงยำเกรงพระเจ้า นี่เป็นคำสั่งดังนั้นจึงเป็นการดำเนินชีวิตคริสเตียนมีคนถามเอ๊ะจะดำเนินชีวิตคริสเตียนได้อย่างไร คำตอบง่ายๆคือดำเนินด้วยความยำเกรงพระองค์เพราะเมื่อคุณยำเกรงพระองค์คุณจะดำเนินตามคำสั่งของพระองค์ เอเมน ในข้อที่24นะครับ พระเจ้าทรงบัญชาให้เรากระทำตามกฎเกณฑ์ทั้งสิ้น พระเจ้าทรงบัญชาให้เรากระทำตามกฎเกณฑ์ทั้งสิ้นพระเจ้าบัญชาว่าอะไรครับ คือให้ยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเรานี่คือพระบัญชาของพระเจ้า คุณสามารถดำเนินตามพระบัญชาของพระเจ้าได้เท่าที่คุณยำเกรงพระองค์ แต่ถ้าคุณไม่ยำเกรงพระองค์ คุณกลับบ้านคุณก็จะใช้ชีวิตเหมือนคนไม่เชื่อ และเมื่อคุณใช้ชีวิตเหมือนคนที่ยังไม่เชื่อคุณพูดคุณคิดคุณกระทำเหมือนคนไม่เชื่อคุณก็ได้ผลเหมือนอย่างคนที่ไม่เชื่อ แต่หากคุณต้องการได้รับผลที่แตกต่างคุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีให้แตกต่างไปจากเดิมเอเมน จงยำเกรงพระเจ้าในทุกกรณีนะครับ <coughs> เอาละครับกิจการบทที่9ข้อที่31บางคนบอกเฉลยธรรมบัญญัติมันพันธสัญญาเดิม พันธสัญญาเดิมเนี่ยพระเจ้าน่ากลัวแต่พันธสัญญาใหม่พระเจ้าน่ารัก พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเหมือนเดิมวานนี้วันนี้และสืบๆไปเป็นนิจ หากความยำเกรงมีมาแต่พันธสัญญาเดิมความยำเกรงก็ยังคงมีอยู่ในพันธสัญญาใหม่และจะมีตลอดไป เปิดเจอหรือยังครับกิจการ บทที่9ข้อที่31 เหตุฉะนั้นคริสตจักรตลอดทั่วแคว้นยูเดียกาลิลีและสมาเรียพี่น้องครับนี่คริสตจักรหลายแห่งเลยนะครับ จึงมีความสุขและเจริญขึ้น ประพฤติตน ด้วยใจยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า ผมอยากให้คุณสังเกตคำว่าประพฤติตนนะครับ ในภาษากรีก หมายถึงการเดินไปตามเส้นทางเรากำลังพูดถึงการเลือกการเดินเส้นทางอยู่หรือเปล่า คนที่ยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าจะทรงให้คนนั้นเลือกทางที่ถูกต้อง นอกเหนือจากแปลว่าเดินในเส้นทางแล้วยังหมายถึงการดำเนินการดำเนินก็คือการเดินนั่นเองพวกเขาเดินยังไงครับพวกเขาเดินด้วยความยำเกรงพระเจ้า ถ้าคุณต้องการเดินในทางของพระเจ้า เงื่อนไขก็คือคุณต้องเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าและนี่คือรูปแบบการดำเนินชีวิต พี่น้องครับใครก็เป็นคนดีได้เช้าวันอาทิตย์ พวกเรามันมีความสามารถที่จะเป็นนักแสดงได้ ช่วง2 ชั่วโมงเนี่ยใครก็ทำได้ มาเจอกันแฮปปี้มีความสุขพอขึ้นรถไปกลายเป็นมารเลยครับ เอเมน ใครๆมันก็ใส่หน้ากากได้ทั้งนั้น แต่พระเจ้าต้องการให้การยำเกรงพระเจ้าเป็นสิ่งที่ เป็นการดำเนินชีวิตของเราเป็นก้าวย่างในชีวิตของเรา ดังนั้นวันนี้นะครับผมอยากจะบอก ในฐานะที่พระเจ้าให้ผมดูแลคุณนะในฝ่ายวิญญาณ ผมขอนำคำสั่งเดียวกันมานี่คือบัญญัติของพระเจ้า คือจงยำเกรงพระองค์ เอเมน เผื่อคนข้างๆไม่ได้ยินไหนบอกเขาหน่อยสิครับ จงยำเกรงพระเจ้า ถามเขาอีกว่าได้ยินแล้วหรือยัง เอาล่ะหลายคนบอกฉันอยากมีคริสตจักร แบบยุคกิจการ นี่แหละคริสตจักรแบบยุคกิจการคือทุกคริสตจักรดำเนินด้วยความ ยำเกรงพระเจ้าแล้วรากศัพท์คือความกลัวพระเจ้า เอเมนถ้าคุณกลัวพระเจ้าคุณจะไม่ล้มเหลวอย่างที่คุณเป็นถ้าคุณกลัวพระเจ้าคุณจะไม่บาปอย่างที่คุณเป็นถ้าคุณกลัวพระเจ้าคุณจะไม่ ตัดสินใจผิดอย่างที่คุณทำตลอดมา ถ้าคุณกลัวพระเจ้าอนาคตคุณจะสว่างถ้าคุณกลัวพระเจ้าเส้นทางของคุณจะสูงขึ้นไม่มีต่ำลงถ้าคุณกลัวพระเจ้า อนาคตของคุณจะมั่งคั่งและบริบูรณ์ เอเมน โรมบทที่3ข้อ10ถึง18ผมอยากจะให้คุณ เปิดไปดูด้วยกันนะครับ ไม่ต้องเปิดไปดูนะครับเพื่อเห็นแก่เวลา โรมบทที่10โรมบทที่3ข้อ10ถึง18พูดถึงการดำเนินชีวิตอย่างคนที่ไม่เชื่อ แล้วคุณจะเห็นในข้อที่18ในปลายข้อได้กล่าวไว้ว่าพวกเขาไม่มีความยำเกรงพระเจ้า หรือคุณสามารถกล่าวได้ว่าตลอด9ข้อที่คุณได้อ่าน ความชั่วช้าทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตคริสเตียนล้วนลงเอยเป็นบทสรุปที่การขาดความยำเกรงพระเจ้า เอเมน <coughs> เอาละ เราได้รู้แล้วนะครับว่าความยำเกรงคืออะไร เราได้รู้แล้วว่าเราจะยำเกรงได้อย่างไรเรายำเกรงได้โดยการดำเนินตามพระวจนะของพระองค์และเมื่อเราทำเช่นนั้นมันจะมีผลตามมาอย่างแน่นอนอยากทราบไหมว่าผลคืออะไรไม่ต้องแย่งกันถามขึ้นมานะครับใจเย็นๆเดี๋ยวจะบอกให้เฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อที่13ได้กล่าวไว้ว่าพวกท่านจงยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านข้อที่24บอกว่าพระเจ้าทรงบัญชาให้เรากระทำตามกฎเกณฑ์ทั้งสิ้น คือให้ยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราเพื่อเป็นผลดีแก่เราเสมอ ผมจะพูดอีกครั้งนะครับพระเจ้าบัญชาให้เรายำเกรงไม่ใช่เพื่อผลดีของพระองค์และไม่ใช่เพื่อผลร้ายของเรา อย่างที่หลายๆคนเข้าใจ พระเจ้าทรงบัญชาเป็นกฎเกณฑ์เลยให้เรายำเกรงเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นผลดี ไหนมีใครเคยซื้อผลไม้บ้าง โอ้เขาตั้งไว้สวยเลยเป็นกำแพงนะสวย แต่พอคุณจะเลือกเขาบอกว่าอย่าเลือกเลือกไม่ได้ เขาจะเลือกให้คุณเขาจะเอาไอ้ส่วนที่อยู่ด้านหลังกำแพงที่คุณเห็นนั่นแหละเอาเน่าๆใส่มาให้ แล้วพอคุณกินเข้าไปเป็นไงครับ พระเจ้าไม่ต้องการให้มีผลร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเลย และพระองค์จะเลือกแต่สิ่งที่ดีให้เกิดขึ้น และสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นได้ตราบเท่าที่คุณยำเกรงพระองค์พระองค์มีผลดีให้กับคุณแค่ไหน แค่ไหน เสมอพี่น้องผมอยากให้คุณฟังทางนี้นะพอพระคัมภีร์ใช้คำว่าดีคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าดีคืออะไร ทุกวันนี้คริสเตียนเข้าใจ สิ่งต่างๆด้วยคำนิยามที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทั้งนั้น ความเจ็บป่วยเป็นของดีที่ซ่อนมา <laughs> การตกงานเป็นพระพรที่ซ่อนมา เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเป็นพระพรที่ซ่อนมา ความตายเป็นพระพรที่ซ่อนมาพระเจ้าพรากลูกของฉันอายุ2 ขวบไป เพื่อที่จะให้ชีวิตของฉันได้ดี <laughs> พระเจ้าส่งพายุซัดเข้ามาบ้านของฉันพังทลายไฟไหม้ทั้งหลังเพื่อที่จะสอนบทเรียนบางอย่างกับฉัน คุณได้ยินแบบนี้มากมาย แต่พระเยซูตรัสไว้ว่าขโมยย่อมมาเพื่อลักและฆ่าและทำลายแต่พระองค์มาไม่ได้มาเอาอะไรไปพระองค์มาเพื่อให้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ถ้าพระเจ้าเสด็จมาพระองค์เสด็จมาให้พระองค์ไม่ได้เสด็จมาเอาไปจากคุณ เอเมน ถ้าพระองค์เสด็จมาพระองค์จะไม่ทำให้ชีวิตของคุณต้องถูกลักฆ่าและทำลายแต่พระองค์เสด็จมาเพิ่มเติมสิ่งที่ขาดให้มันมีเพียงพอและมีเกินพอจนบริบูรณ์ ถ้าสิ่งใดก็ตามมันเป็นการลบออกจากชีวิตของคุณนั่นไม่ได้มาจากพระเจ้า ไฟไหม้บ้านไม่ได้มาจากพระเจ้า แผ่นดินไหวไม่ได้มาจากพระเจ้า เด็ก2 ขวบ ถูกอุบัติเหตุตายไม่ได้เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า คุณจะไม่พบพระเยซูเสด็จไปที่ไหนเอาพระพรไปให้โดยทำให้คนตาดีและตาบอด แต่พระองค์ทรงทำให้คนตาบอดแล้วตาดี ทุกวันนี้สาเหตุที่คนไม่หายโรคเป็นเพราะว่าเราประกาศข่าวเลวแทน